วันนี้มาที่วัตสันเดอะมอลล์บางแคแล้ว โปรเด็ดลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าของดีเพียบ แล้วที่พิเศษกว่านั้นคือมีโซนใหม่ Fast Lane ให้ช็อปไวขึ้นไปดูข้างในกันเลย
ใครเป็นสาย beauty สายสุขภาพหรือสายช็อปของถูกเตรียมตัวให้พร้อมไปค่ะ ไปทัวร์พร้อมกันเลย highlight โปรโมชั่นเด็ดที่ต้องรู้ซัมเมอร์นี้ที่วัตสัน ลดทั้งร้านเริ่มต้น สี่สิบห้า บาท Summer Festival ลดแรงกว่า หนึ่งพัน รายการ โปรซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง เพียบ Fast Lane โซนใหม่หยิบง่ายจ่ายไว ทุกวันพุธถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด สมาชิกวัตสันคลับ ใช้คะแนนแทนเงินสด รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้คะแนนเท่ายอดซื้อ ว้าว ร้านใหม่วัตสันเขาไม่ธรรมดานะ จะพาทัวร์ร้านเริ่มที่โปรเด็ดวัตสัน X Unilever มาแล้วช็อปเริ่มต้นแค่ สี่สิบห้า บาทก็สวยปังได้ แถมยังมีโปรพิเศษสุดคุ้ม ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง จะเต็ม สอง สัปดาห์เท่านั้น เริ่มที่สบู่ ครีมอาบน้ำ นี่เลยลักครีมอาบน้ำสูตร Renew Glow สูตร Hydrating Glow สูตร Peachy Glow แชมพูครีมนวดอย่าง TRESemmé แชมพู conditioner La Mer La Gloss La Mer La Bond Plus แชมพูครีมนวดก็มีแล้ว เซรั่มผมก็ห้ามขาด ถูกและดี เซรั่ม TRESemmé ร่วมโปรทุกสูตร โลชั่นผิวก็อย่าได้ขาด จะโลชั่นกันแดดหรือโลชั่นกันแดดสูตรเย็นก็เหมาะกับซัมเมอร์สุดๆ เมื่อซื้อสินค้า Unilever ที่ร่วมรายการครบ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเฉพาะหน้าร้าน รับฟรีกระบอกน้ำหนึ่งใบ และครบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เฉพาะออนไลน์เท่านั้น รับฟรีเก้าอี้แคมปิ้งหนึ่งตัว สกินแคร์ฮอตฮิตมีให้เลือกหลากหลาย มาใหม่บาโนบากิเซรั่มตัวใหม่ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิว เลือกสูตรได้ตามสภาพผิว ซื้อหนึ่งแถมอีกหนึ่ง tone up กันแดดก็มาแรงมิซึมิ ยู วี Bright Body Serum Lilac เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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  ผิวขาวขาวเหลืองมิซึมิ ยู วี Bright Body Serum Base เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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  ขาวเหลืองผิวสองสีสงกรานต์นี้ต้องใช้ตัวนี้ก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแล้วใครที่ชอบเปลี่ยนสีผมตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมอีกหนึ่งขอบอกว่าราคาโปรแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ เพราะว่าไม่ค่อยได้จัดโปรหนึ่งแถมหนึ่งกับลีเซ่ขยายโซนเมคอัพจัดเต็มทั้งเมคอัพแบรนด์ไทยแบบจุกๆ ซาซิสีจัน โอ ดี บี โอ มิสทีนก็มีเพียบเลย รีบมาดูด่วนมีแต่ของที่ต้องมีติดโต๊ะเครื่องแป้ง อย่าลืมถามพนักงานว่าอันนี้มีโปรไหม บอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์กลับเพียบ ไปจ่ายตังกันดีกว่า ไปแคชเชียร์เฉพาะวัตสันคลับ Elite จ่ายเงินตรงโซนนี้ ไม่ต้องไปต่อคิวรวมกับลูกค้าท่านอื่น
มันดีอย่างนี้นี่เอง
ส่วนลดพิเศษเฉพาะสมาชิกวัตสันคลับที่มาช็อปหน้าร้านทุกวันพุธใช้คะแนนเท่ายอดซื้อ แลกเป็นส่วนลดได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ติดตามโปรดีๆ และส่วนลดจึ้งๆ ได้ที่ Facebook Watsons Thailand